ฮะ
เพราะอะไรอะคะ
โอ้มัน
โอ้โหอยู่ในนี้เกือบตลอดเลยครับ
รับโจทย์มันซ้อมมันทุกอย่าง
นอนซ้อมใหญ่ไหม
นอนกิน
ส่วนมากซ้อมก็
แล้วห้องที่ถึงห้องแดงใช่ไหม
ไม่ค่อยได้ออกไปนั่งซ้อมกับวิทยุอะไรก็เปิดปุ๊บซ้อมกับไมค์ตลอด
อืม
พอซ้อมเสร็จก็นอนตรงนี้เลย
เหมือนมัน
จนกว่าครู
เหมือนมันมีความทรงจำอยู่เยอะนะในห้องนี้เป็นห้องเริ่มต้นและเป็นห้อง
ทุกอย่าง
ใช่ครับ
ที่ต้อง จบในห้องนี้ อืม
แล้วมันสบายด้วยครับ คือมันนอนกับพื้นได้แบบสบายด้วยครับ
วันแรก
ด้วยพื้นด้วยอะไร
รับโจทย์สะดุ้ง จากตลาด
อุ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่แต่พวกเราหรอกครูก็ยังรู้สึกว่า ครูสบายใจเวลาอยู่ในห้องนี้มากกว่าห้องครูซะอีก
ใช่
<laughs> ห้องครูไปอยู่ที่ไรเหมือน
ห้องนั้นดูแบบว่า
ต้องเป็นทางการตลอดเวลา
ใช่ห้องนั้นเป็นทางการแบบ
แบบเดินก้าวเข้าไปปุ๊บ
เป็นทางการเออเป็นทางการใช่ใช่แบบเวลา
เหมือนต้องระวังกิริยานิดนึง
เวลาจะเอาของไปวางอ่ะก็แบบ
เออ
ก็ออกมา
ขนาดขนาดแค่จะเอาโทรศัพท์กับอะไรไปคืนไดอารี่อะไรเงี้ย
กลัวเออ ใช่ เออกลัว
เวอร์แล้ว เวอร์แล้วนัดเวอร์แล้ว
ใช่สิ
เยอะแยะ
เยอะไปเยอะไป
ใช่สิ
เออ ไปเขียนอีกแล้วนะเขียนอีกแล้วนะต่อหน้าผู้ใหญ่เลยนะ
อันนี้ไม่ได้นี่
เหยียดไม่เห็นจะอยากได้เลยทำให้เราต้องกลัวเลยนะ
กลัว
อะไรวะ
อุ้ย
เรื่อง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ตบหัวเหรอแก่กว่านะ
เออ
ตามปาก
ออกไปเล่นตลกกัน
ไม่เล่นกับนัดหรอก
ใช่สิ
นัดเราต้องเล่นกับรอน
ไม่เอา
เมื่อวานขังกันอยู่ในห้องน้ำสองคนด้วย
เออไม่เอา
นัดรอน
ตลก ถุยน้ำลายใส่หน้าหรอก นิสัยไม่ดีมาก
ไม่แล้วแล้วรอนทำไมเอาหน้า
ถุย ถุยอย่างนี้เลย
คงมันเป็นอาวุธสุดท้ายที่เราเหลืออยู่แล้วครับ
ดูดิครูถุยน้ำลายใส่หน้ารอนอ่ะดูดิโอ้โหตอนแบบตกใจแบบ
โอ้ยไม่เจอขนาดนั้นอะ
รอนเดินเข้ามาจู่โจมแบบนี้
รู้ยังไงยังไง
รอนแค่ทำแค่นี้แค่นี้อย่างเงี้ย
ไม่เอา
อย่างเงี้ยโอ้โหทำแค่ถุยน้ำลายใส่
ไอ้นั่นก็แบบวิ่งหนีวิ่งหนีแล้วก็ตามตามตามแล้วก็หยุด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 หันมาแล้วก็ปูด
เลิกเล่นด้วยเลยไม่เล่นด้วยอีกเลยอ่ะ
หนีไปเลย
แบบ แล้วแกบอกแกบอกสกปรกไงก็ช่วยไม่ได้แบบนะโอ้โห
เละ
ไม่มีขอโทษขอโทษเมียถุยแล้วก็ถุยเลย ถุยเป็นเม็ดเต็มไปหมดเลย
แต่วันนั้นเมื่อวานน่ากลัวสุดตอนนั้นเราปิดประตูอะ
ไม่เล่นด้วยเลย
ที่ที่หนีตอน
ไม่เล่นด้วยแล้ว
อยู่ในห้องน้ำ
ปิดประตูเสร็จปุ๊บก็เดินมาแบบตาเหลือก โอ๊ย
หนีกันหลบอยู่ข้างเดียว
วันนั้นก็น่ากลัวที่เต้นกับครูเคนน่ะ
แล้ว เป็นการเต้นอะ
นี่มันเป็น
เป็นการแสดงอะ
กลัวน่ะ
ปกติ อยู่ปกติก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ใครจะเป็นอย่างนั้นปกติไม่มีหรอก
เต้นกับครูเคนแบบ
แต่ตลกรอนตอนที่เจอแมงมุมสุดแล้ว
แรงมาก
ต้องถือแมงมุมวิ่งมาหารอนรอนหวีดเลย หวีดเสียเลย
หนีไปหยอก
อ้าว
มองตาแล้วนี่
อุ้ย
แหมมาทำเป็นใส่
แต่ละคนประทับใจกับเหตุการณ์ไหนในบ้านบ้าง
เด็กหูด
ประทับใจตอนตอนที่ปั๊มลั่น จะออกจากบ้าน จำไว้จน จากนะแน่นอน
อย่าว่าแต่นัดเลยปั๊มไม่จำไปจนวันตายแน่นอนอ่ะ คงไม่มีวันลืมอ่ะอันเนี้ย
ไม่ลืมก็จำ
และกับในแต่ละคลาสอะคะ คลาส voice
คาสวอยปั๊มจะจำวันที่นัดร้องไห้ครับ
ถ้าคาดไว้แล้วตลกกูกันนะกูกูเจ
ว่าไง
ตลกอ่ะ เออขำตลอดเลย
คาสวอยเหรอ เหตุการณ์ไหนที่น่าจำที่สุดอ่ะ
ก็จำเรื่อยๆนะ
มันมันมีมาตลอดเลยอ่ะ
แต่เกรซอะ แต่เกรซที่จำก็พี่ดากับคุณอาเจนพบอะ อีกีตด
ไม่อ่ะปั๊มว่าไม่ใช่
โอ้ยไม่ไหวอ่ะหนัก
เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ค่อยจำเท่าไหร่ เคลลี่เบอรี่อ่ะน่าจำ
ฮะ
โอ้โห
เคลลี่เบอรี่อ่ะจำจำเลยอ่ะ
เดลิเวอรี่
แหม
แม่แม่
แหม
ดูท่าเต้นดิครูจำเลยทีเดียว
แหม
อ๋อวันเจอรี่มาที่ที่นัดไปเข้าห้องน้ำมาช้าไง
เออ
ที่เขารอนัดอยู่คนเดียว
ไม่มีคลาสคลาส dance อะน่าจำตอนไหน
คลาส dance
จำรับโจทย์นี่แหละน่าจำสุด
เฮ้ย
คลาส dance เหรอ
ของพี่กูด
นะ
ของพี่กูด
กูด
class
รู้
กูดกับนัทอะกูดกับนัทอะ class dance อะ
dance ของพี่กูด ของพี่กูดอะ
ทำไมนะทำไม
class dance ใช่
วันเกิดไง
มันเกิดแล้วก็ที่พี่
วันเกิดที่โดนแบบ
ที่พี่กูดไม่สบายอะ
นึกว่าโดนครูเป็ดลั่นแล้วตอนนั้นอะ
จำได้ให้ตายเลย
โอ้ยนึกว่าครูเป็ดดุแล้ว
สองอันอะเออใช่
นึกว่าจะไม่ได้เต้นแล้ว
ของนัดเจออะไร
เซอร์ไพรส์วันเกิดผมครับ
เกิดครับ
ทำ
ที่เดี๋ยว
หนัก
อะไรคะ
คงไม่ต้องเต้นแล้วแหละอะไรเงี้ย
กว่านั้น
วันนั้นปั๊มเกือบร้องไห้ครับ
วีแดนด้วย
เหวอหมดเลยวันนั้นแบบ
แบบ
โอ้นั้นแบบใจนะเต้นแรงตุกตุกตุกแบบโอ้
ไม่ต้องเต้นแล้วไม่ต้องเต้นขึ้นไปร้องอย่างเดียวไม่ต้องเต้นเลย
ผมไม่ต้องเต้นหรอก
แล้วคือก็คือคืนคืนก่อนวันนั้นอะกลุ่มเราที่ก็แบบว่ามอโชกัน
ปั๊ม
นั่งนั่งนอยกัน
สุดๆนั่งนอนแบบโอ้ดูดีท่าก็ยังไม่ได้พี่กี่ก็จะแบบเนี่ย
ก็เลยบอกว่า
พี่แบบ พี่ไม่ไหวจริงๆเนี่ย
เดี๋ยวคุย
มีแบบพูดแบบอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปคุยกับครูเป็ดเอาให้ครูเป็ดช่วยคิดด้วยอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
แบบโอ้โหนอยกันมากวันรุ่งขึ้นมาถึง
เพราะว่ามันมันเหลือวันสุดท้ายแล้ววันนั้นเป็นวันศุกร์แล้วนี่
วันพฤหัส
พฤหัสหรือศุกร์
พฤหัสเช้าวันศุกร์
วันพฤหัส แล้วแบบพอ
กลัวแบบไม่ทันมากครับและยิ่งแบบพวกปั๊มยิ่งเต้นกันไม่ค่อยได้อยู่ด้วย
กูเป็ดพูดเลย
โอ้โหช็อกกันหมด
ถ้า สำหรับคนที่เต้นได้ก็ต้องทำใจนะ
ทำใจนะ ไม่
ก็
ต้องเห็นใจคนที่เขา
ก็ มีคนที่เขาเต้นไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเต้นเลยแล้วกัน
เต้นไม่ได้มันอยู่ที่ความพยายาม มองหน้าสองคน ใช่แล้วล่ะ
จะร้องไห้อะครูตอนนั้นอะ
แล้วแล้วเป็ดเขาเขาก็จะมาจี้ผมว่า
เป็นไรนะ เป็น
ทำไมหน้าเสีย
ทำไมหน้าเสียลูก
ผมแบบอันนี้แบบชู
เออมันจุกกันดิ
ใจตกอยู่
นัดเงียบทำไมอ่ะ
นักไม่ทำไม
ผมอันนี้
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็แค่ไม่ต้องเต้นเอง
ก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องเต้นหรอก ก็โดดโดดไปบนเวที
โดด
คน
คำเนี้ยเด็ดมาก
โดดโดดเนี่ย
โดดไปอ่ะ
คนคนใครก็โดดได้
คนเดินถนนธรรมดาก็กระโดดได้
โอ้โห
ฮึบ
ตอนนั้นทำไมหน้าเสียแล้ว เสียดายครับฮึบอันนี้หน้าฮึบอย่างเงี้ย
หน้าเหมือนแบบคนตกเหวครับ
เอาไว้คลายคลาย acting
ตอนเล่นละคร
Acting กับผม
แล้วพอมาแบบถือเค้กเข้ามาโห
คู่อ่ะ
โอ้โหใจโล่งใจ
เปลี่ยน feel เลย
อารมณ์เปลี่ยนทันที
โอ้ยจะจะว่า
น้ำตาหยดแหละตอนนั้นอะ
เหลือ acting อ่ะ acting อ่ะ
แต่ acting เนียนมาก
ละครคู่
acting ปั๊มว่าตอนที่ปั๊มโดนด่า
acting ก็ตอนชาร์จนั้นไง
acting พี่พิงค์ป่ะ
มีพิงค์
acting นี่ท่าทาง
พี่
พี่น่า
พิงค์
จะเยอะ
จำพี่พีน่าจำ
พี่พิงค์ acting
ร้องไห้
มีพิงค์กับวันนั้นแหละ
อ๋อตอนพริ้งอะเหรอ
ไม่เอาตอนนั้นนี่ตอนตอนที่ตอนที่แสดงอ่ะตอนที่มีปัญหา
มีตอนพิงค์แล้วก็มีตอนนั่นอ่ะที่คุรัก
ตอนเคลียร์โลกครับ
พีพีใช่ไหมที่เคลียร์โลกเออเคลียร์ปัญหาโลกปัญหาโลกแตก
ตอนเคลียร์ปัญหาโลก
ตีตัวประกัน
นี่เป็นหัวหน้าโจร ตายคนแรกเลย
อาคุณแม่
โป้งเดียวตาย
คุณแม่ไม่มี คุยเรื่องอาหารดีกว่า
คัส คัสคุณคัสคุณแม่ให้วิกิล้อเลียนเหมือนตอนนั้น
เยอะ
โอ้พี่กีนี่หนัก
พี่กี อาหาร
บาปกรรมบาปกรรม
อาหารมื้อที่ชอบที่สุดอะ
ตะวันนา
โอ้กินมา นึกก่อน
ชอบหมดเลยอ่ะ
เราชอบวันนั้นอะที่มีข้างนอกอะที่มีซีฟู้ดเยอะๆอะ
อ๋อ
ไม่ไหวแล้วอะโอ้ที่แนทไม่ได้กินนะ
ที่นัดออกไปแล้วอะ
ใช่ ตอนได้ที่
ที่นั่ง
ซีไว
ชอบ
ดูอยู่ที่บ้านอะ
เนียนเหรอ
เออที่วิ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 นั้นที่เพิ่งออกพอดีเลยวิ
ชอบหมดเลย วิวสวยด้วยกลางคืนไฟ
วิไม่วิวิที่แท็บเพิ่งออกไปพอดีวิอินดี้จำได้ที่บ่นถึงแท็บกันน่ะ
เป็นปาร์ตี้บิ๊กซี
ใช่ใช่วิอินดี้ที่ชาวอินดี้เสร็จแล้วกลับมาโอ้โหอร่อยมากเลยอะ
ที่มีไอ้นี่ด้วยนะบะหมี่เป็ดอะ
อาหารทะเลเต็มไปหมดเลยอะ
ไม่ใช่
แต่บะหมี่เป็ดแป๊บยังอยู่ปะ
ว่ามีเป็ดดุด
กลับมาแล้ว
หกซีพีดิ
ว่า
เออกลับมาแล้วเนาะ
อืมโหอร่อยอ่ะ
กลับมาครบ
ไม่ไม่มีแบบซีพีวีคที่กลับมากันหมดจำได้ตัวยาวๆอ่ะ ของกินเนี่ยจำได้หมด
แต่แต่ห้อง acting มันประทับใจนี่มากเลยครูดาวอะ
เอ อ
ครูดาวเด็ดมากเลย
ใช่แล้วก็
เข้ามาวันแรกร้องไห้เลยครูดาว
ประทับใจคาทูดามาก
อืม เนี่ยใครกอดกันอ่ะ
ครูดาวเก่งมากเลย
เปรี้ยงเดียวละลายพฤติกรรม ละลายเฉลวเลย
ละลาย ละลายเลย
<laughs> ละลายแบบละลาย
เหลวเละ
ละลายเลย
จริงๆหายไปเลย
เข้ามาแรกๆหัวเราะ
แบบจากเป็นก้อนเป็นน้ำไปเลย
จากหัวเราะอยู่ร้องไห้เลย
คิดไหมว่าแบบจะมาร้องไห้กันง่ายดายขนาดนั้น
ไม่ไม่
ไม่ครับ
แต่แบบครู
คิดเลย
ไม่คิด
ดาวบิวมาก
ผมไม่คิดว่าจะอิน
ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะโดนบิวง่ายขนาดนี้ด้วย
แล้วเพิ่งเข้ามาวันแรกเลยครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งคิดว่าเฮ้ย ตั้งแต่เข้ามาอยู่นี่รู้สึกแบบ อะไรก็จะร้องไห้อย่างเดียวเลยนะ
อืม
รู้สึกแบบอ่อนแอมาก
แบบเป็นโรค
เฮ้ย
โอ้ย
อะไร ถามพี่ปั๊มถามว่าพี่กีพี่ว่าผมเป็นโรคจิตวะ
พี่พี่ผมเป็นบ้าโรคจิตแน่เลย
ออกไปผมต้องไปหาหมอโรคจิต ถามมิกกี้มิกกี้เรียน
จิตวิทยา
เรียนวิทยา
ตลก ที่คุณมายบอกว่าให้มิกกี้ดูร้อนด้วย
ให้มิกกี้รักษา
มิกกี้เรียนจิตวิทยา ลืมดูร้อนด้วยนะ
มันเป็นโรคจิตแน่เลย
เออ
ทำไงอะ
เออ ครูไมค์ก็ตลก
ชอบแกล้งครูไม้
เออครูมาก็ตลก
ชอบแกล้งครูไม้เหรอ
เออครูไม
เมื่อวาน
ครูไม้ตลกอ่ะ
ค์แกของ
เมื่อวานนัดเดินไปหาครูมายบอกอะไรเอ่ยเดินมาถึงก็ตักเลย
เออกลัวเลย
ก็เห็นครูเจชอบพูดผม
อะไรเอ่ย
อะไรตังอยู่ครบอะไรไม่รู้
กินจังตังอยู่ครบ
เออครูไมค์ครูไมค์เดินเข้ามาปุ๊บก็ตักเจงอกินเลยครับ
ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น
ผมก็เดินไป
อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ยพูดมาไม่เข้ามาไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ตักกินใหญ่เลย ครูไมค์ก็
อะไรเอ่ยตื่นมาไม่ทำอะไรไปตัดผมก่อนเลย
แกล้งครูไม้กันสนุก ก็เมื่อวานเวลานั่งอยู่นะครูก็บอก
อย่างดัง
ครูบอกวันนี้ครูรักรอนะใช่ไหมน้องมาอย่างเงี้ยครูไม้ยังไม่มองอะตักใช่ครับครูเป็ดอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าครูไม้ยังไม่มองเลย ตลกครูไม้ แกล้งครูไม้ตลก
ครูเคนก็ตลก
เรียนครูเคนนะ
โอเคหลังๆท่านน่ารักดีนะ
ครับ ครูเคนเขาตั้งใจมากเลยอะ
ช่วงแรกๆก็จะ
รู้เลยตั้งใจ
เฉยๆก็จะหน้าเขาจะนิ่งๆเออ
ใช่ครับ
ดูเฟซตลอด
ไม่รู้คิดอะไรอยู่
ตอนแรกๆก็ครูเฟสตลอด
ครูเฟซตลอดเวลาโอ๊ย
ครูก็ชอบสงสัยเวลาเราพูดแล้วหัวเราะกันนะแล้วครูก็ไม่รู้เรื่อง
เออหน้าครูก็จะเอ๊ะ
จริงๆครูก็เป็นอย่างนี้จริงๆแบบพอพูดแล้วหัวเราะเองอะไรอย่างเงี้ยครูก็จะนั่งนั่งมองอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงแล้วไม่ได้หรอกหัวเราะกันเองไม่ได้หัวเราะอะไรครูหรอกจริงๆแล้ว
แล้วจะเอ๊ะอะไร แต่ครูเขาก็จะยิ้มไว้ก่อน ยิ้มแบบแต่ตาด้วยแบบ
อืม
จริงๆน่าจะหัดพูดภาษาญี่ปุ่นกับครูเขาบ้างนะ
กรอกไปก่อน
นี่อะไรนะอิสมัตโอริโออะไรนะ